เกิดวาทกรรมอุตลุดไปหมดนะฮะ
ค่ะ
นี่เขาใช้คำว่าไม่ขีดก้านเดียวจุดคำว่าคลั่งชาติขึ้นมา
โอ้ คือ
ลุกพรึบเลย
จริงๆไม่ควรจะจุด
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าไม่มีใครใช้คำว่าคลั่งชาติ
อืม
คนที่ใช้คนแรกก็คือรองนายกภูมิธรรมพี่อ้วน
อืม
อืม
พอพี่อ้วนพูดปุ๊บมีคนประกาศแสดงตัวเป็นคนคลั่งชาติขึ้นมาเป็นปึ๊บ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 เลย
อืม ปุ๊บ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 เลยนะ
ทั้งที่ไม่เคยมีใครพูดถึงคำนั้นมาก่อน
อืม
แต่พอรองนายกภูมิธรรมบอกว่าอย่ามาจุดกระแสคลั่งชาติ
อืม
ก็เลยแสดงตนกันยกใหญ่เลย
คิดว่าถ้าเล่นโซเชียลมีเดียเยอะไปนิดนึงเพราะว่าในโซเชียลมีเดียเคยมีคนใช้คำนี้อยู่
อ่า
ครับ
แล้วลักษณะของบรรยากาศมันก็จะเหมือนตอนสมัยบิ๊กแดงพูดคำว่าชังชาติ
โอ
อืม้
ซึ่งคำเหล่านี้ก็ไม่สร้างสรรค์
วันนี้เกือบลืมไปแล้วนะคำว่าชังชาติเนี่ย
ชังชาติหนักแผ่นดิน
นะ ฮะ
อืม
นี่สองคำมาคู่กันเลยตอนนั้น
แล้วตอนนั้นปฏิกิริยาของคนที่ถูก attack ก็เหมือนกันก็คือเขาก็ออกมาประกาศตัวโอเคฉันเป็นคนชังชาติใช่ไหมชังชาติยังไง
อืม
ครับ
อืมก็ไปอะไรนะ ฉันไม่ได้ข้างถ้าฉันข้างชาติแต่ฉันไม่ขายชาติ
ก็พอบอกว่าเป็นคนคลั่งชาติ
อืม
ค่ะ
ก็มีอีกคำหนึ่งตามมาดีกว่าพวกขายชาติ
อืม
เป็นเรื่องเลยครับทีนี้
ก็เลยกลายเป็นวาทกรรมต่อกัน
ฮะ
จริงๆเนี่ยอันนี้ต้องบอกพี่อ้วนนะรองนายกภูมิธรรมท่านไม่ควรที่จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม
อืม
ไม่ว่าจะ มีใครคิดยังไงก็ตามแต่ในเมื่อตัวเองอยู่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะต้องอย่าแบ่งแยกคนนะฮะเอาคนถึงแม้เขาจะมีความคิดแตกต่างกันก็ตามเนี่ยต้องมารวมเราคือคนไทย
อืม คือ
ความ
อ่ะ
อ่า
อดทน
นะฮะ
แล้วผมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วแทนที่จะใช้วาทกรรมมันต้องอธิบาย
ครับ
มันควรจะอธิบายความแล้วตอนนี้มันบานปลายไม่หุบแล้วก็คือกลายเป็นจะไปยกเลิก
โอ้โห
MOU 44 อะไรกันแล้วอ่ะด้วยเร
โอ้โห
เอาเรื่องอะไรก่อน
ื่อง พื้นที่ทับซ้อนก่อน
โอเค
ไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเดี๋ยวพยายามอธิบายมันมีกราฟิกที่ผมก็ขโมย
ตกลงซ้อนไม่ซ้อนพี่ก็เอาอย่างนี้ก่อน
ซ้อน
ซ้อนนะฮะซ้อนแบบไหนแล้วเพราะบางคนก็บอกอย่ามาใช้คำว่าซ้อนไม่ซ้อนของเรา
ฮะ ไม่ได้คือมันไม่ยอมต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับอ่ะเช่น
ชื่อเต็มๆมันคือ ชื่อเต็มๆมันคือพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนแปลว่าต่างคนต่างอ้าง
อ่า ฮะฮะ
ครับ
ต่างคนต่างอ้างแล้วสิ่งที่อ้างอ่ะมันมาทับกัน
ฮะ ไปหัสเดิมเริ่มแรกเนี่ยผมว่าเพื่อทำความเข้าใจก็คือว่าอันนี้เป็นแนวที่เราประกาศมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่5ถ้าจำไม่ผิดที่เรายืนยันไอ้แนวเขตนี้แล้วเราก็ใช้มาชั่วนาตาปีนะทีนี้
ครับ ครับ
ประเด็นปัญหานี่มันมาเกิดปี2515นะเอาแผนที่2515มาให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ2515นี่แหละที่มันเริ่มขีดเส้นขึ้นมาของทางฝั่งกัมพูชาเมื่อ12กันยา 2515นะเขาก็มีการขีดเส้นที่บอกว่ามันไปทับเกาะกงเกาะกูดเนี่ยนะฮะก็คือเส้นที่เป็นแนวตั้งไอ้อะไรนะ11องศาอะไรนั่นนะฮะ
ตอนนั้นมีกฎหมายทะเลหรือยังคะ
ยังมีแต่ว่ากัมพูชาไม่เข้า
อืม
แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเขาก็ขีดไอ้เส้นนี้มาแต่ว่าก็มีคนบอกว่าไอ้เส้นเนี้ยกัมพูชาเองก็รู้ว่ามันไปทับเกาะกูดแล้วกัมพูชาก็รู้ว่าในไอ้สนธิสัญญาที่มีการเซ็นกันไปตั้งนานสมัยแบ่ง
อืม
ที่เราเสียพื้นที่สมัยรัชกาลที่5เนี่ย
ฮะ สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสั
ม นระบุไว้ชัดว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นแผ่นดินของไทยเพราะฉะนั้น
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ตอนที่จะมาทำ MOU44 เนี่ยก็เลยมีการลากเส้นแบบให้ลงมาด้านใต้เป็นแนวโค้งๆ
อ้อมเกาะ
อ้อม
อ้อม
กูดไป
เกาะกูดไป
ซึ่งแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเอาวางแนวนี้ไว้นะส่วนไทยเราเนี่ยพอหลังจากมีปี 2514 ออกมาเป็นแนวนี้ปุ๊บ
15
2515เราก็
ครับ
ของเรา 16ใช่ไหม
ประกาศ เราก็ประกาศอีกเส้นหนึ่งไปดูเส้น 2515 ของเราไอ้ 2516 ของเรานะ2516ของเราก็คือประกาศไอ้เส้นขาวขึ้นมาว่าเรายืนยันว่าเราใช้ไอ้เส้นขาวที่เห็นทางด้านซ้ายมือ
2516 ครับ
นะว่าเราจะใช้เส้นนี้ วันนี้มันก็เลยเกิดพื้นที่ทับซ้อนเส้นบนกับไอ้เส้นของเรา
ครับ
ไอ้พื้นที่ที่เป็นส่วนตรงนั้นก็จะกลายเป็นพื้นที่เว้าที่กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นพื้นที่ที่ต้องมาเจรจา
ค่ะ
อืม
แล้วก็นำมาสู่เรื่องของไอ้เจ้า MOU
สี่
2544
ครับ
เพราะตอนนั้นก็เหมือนว่ามาเริ่มคุยกันแล้วว่าเอ๊ะมันมีผลประโยชน์ทางทะเลอยู่ในบริเวณนี้เรามาคุยกันดีไหม
อืม
แล้วก็เลยมาทำความตกลงทำให้เกิดไอ้เจ้า MOU44 เนี่ยเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันนะเพราะว่าตอนนั้นนะเซ็นสมัย นายกทักษิณ
ครับ
แล้วก็ รัฐมนตรีที่ไปเซ็นคือรัฐมนตรีต่างประเทศสุรเกียรติเสถียรไทย
คุณสุรเกียรติเสถียรไทยครับ พอทำอย่างนี้ปุ๊บนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าตกลงเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบอันนี้คือประเด็นแรกของ MOU ตรงนี้สุดท้ายเนี่ยผมรวบรัดตัดความเพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่กับตรงนี้นานจนเกินไป
อืม
ค่ะ
พอเห็นว่ามันมีปัญหาปุ๊บนะมาถึงล่าสุดที่มีการเปิดกันออกมาว่า
อืม
MOU ฉบับเจ้าปัญหาตรงเนี้ย
ฮะ
ได้ถูกยกเลิกไปโดยมติคณะรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายนปี 2552
อืม
อันนี้คือสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพอยกเลิกไปแล้วบังเอิญว่ากระบวนการของมติคณะรัฐมนตรีที่ไปยกเลิก
อืม นี่อันนี้ที่มีไปชี้แจง
นั้น นะฮะ มันยังไม่สมบูรณ์เพราะยังจะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมของรัฐสภา
อืม
แต่บังเอิญว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยมองเป็นสองทางว่ามติครม.ดังกล่าวมีผลหรือยัง
อืม
เพราะยังไปไม่สุดทางหรือบางรายก็บอกว่ามติครม.นั้นมีผลแล้วนะฮะเมื่อจะไปทำอะไรยังไงก็ตามไปยึดโยงกับ MOU44 คุณต้องไปเริ่มต้นใหม่ก่อนด้วย
อืม
ส่วน MOU44 จะยกเลิกหรือไม่ก็ไปดูในเนื้อหาเนี่ยแหละอย่างที่เราบอกมี5ข้อ
อืม
ข้อสังเกตหนึ่งที่โบมีนะต่อกระแส ข่าวและบทสนทนาทั้งหมดเนี่ย น้อยมากเลยที่คนจะเอาถ้อยคำใน MOU มาอ้างอิง
MOU อ่า
ทั้งที่มันสั้นมาก
อืม
และเข้าใจง่ายด้วย
อืม
แต่กลับข้ามไปดูแผนที่อย่างเดียว
อืม
ทั้งที่มันต้องอ่านเนื้อหาใน MOU ก่อนจึงจะเข้าใจว่าแผนที่นี้
อืม
มีความหมายอย่างไร
อืม
มีนัยยะยังไงใช่ไหมเพราะถ้ากระโดดไปดูแผนที่อย่างเดียวก็คืออ้าวตายแล้วมาขีดอย่างนี้แล้วไทยยอมรับเหรอ
คือขนาดเขาขีดอ้อมเกาะเนี่ยนะไม่กระทบเกาะกงนะก็ยังเอ้ยเกาะกูดก็ยัง
เกาะกูดเกาะกูดนะเดี๋ยวไปเกาะ
มีพูดเลยบอกว่าเฮ้ยมันอ้อมเกาะแค่นี้ได้ด้วยเหรอวะ
คือโดยหลักไง
แต่ถ้า มันเถียงได้อยู่แล้วเพราะว่ากัมพูชาขีดมาเนี่ยไม่ได้หวังดีกับไทยอยู่แล้วหมายความว่าไม่ได้หวังดีกับไทยในแง่ว่าอยากให้ผลประโยชน์สูงสุดกับไทยอยู่แล้วเขาก็ขีดเกินขีดอะไรของเขาอ่ะแต่สุดท้ายเวลาไปนั่งเจรจาคณะกรรมการร่วมเนี่ย
อ่า อ่าเขาก็เอาผลประโยชน์เขา
มันจะต้องมีจุดอ้างอิงก็คือกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายทะเลซึ่งถ้าคุณขีดมานี้มันไม่ได้อิงกฎหมายนี้เราก็ยันว่าเราไม่เอา
อืม อืม อืมอืม อืม
อ๋อ
ก็
ซึ่งไอ้กัมพูชาก็ด้านไม่เข้าไอ้กฎหมายทะเลใช่ไหม
คือเขาไม่เข้าแล้วเขาไม่ได้อิงกับกฎหมายอะไรทั้งนั้นเป็นการขีดขึ้นเองโดย
ตามอำเภอใจ
โดยอำเภอใจเพราะนั้นจะยกไหนให้พี่โก้ก็ได้
อ่าอ่า
นะมันก็เลยเอ๊ะอย่างนี้เอาหลักอะไรมาจับเพราะของเรายังอิงกับเรื่องของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส
อ่า อืม
แต่ของเขาไม่ได้อิงกับอะไรเลย
อืม
ก็ค่ะจริงๆแล้วอ่ะในทุกที่ที่มันมีปัญหาเนี้ยเวลาขีดมันมีวิธีขีดอื่นด้วยเหมือนกันนะ
อืม
บางที่ก็แบบนับมาเจอกันตรงกลางแล้วขีดแล้วก็แบ่งกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งครึ่งอะไรเงี้ยอ่า
เพราะฉะนั้นทั้งที่สุดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การเจรจาและเรามีสิทธิ์ที่จะ ไม่รับ
อืมอืม
เมื่อไม่รับทุกอย่างก็จะจบ MOU นี้ก็จะจบเพราะใน MOU เนี่ยระบุชัดตั้งแต่ข้อ1ว่านี่คือเป็นเรื่องชั่วคราวเฉพาะกิจ
อืมอืม
เพื่อการทำปิโตรเลียม
อืม
เราก็บอกว่าอาจจะทำปิโตรเลียมต้องทำเรื่องเขตแดนให้ชัดเจนด้วยนะต้องคู่กันทั้งสองอย่าง
อืม ต้องไปด้วยกัน
เสร็จแล้วก็มากำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการร่วม
อืม
ว่าคุยเรื่องการ
อืม
ร่วมลงทุนและแบ่งกันแล้วก็เรื่องของเขตแดนแล้วสุดท้ายก็ปิดจบด้วยการบอกว่าการดำเนินการตาม
อืม
MOU นี้ทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้มีผลต่อการอ้างสิทธิ์
อืม อืม
ของทั้งสองประเทศ
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้าใครยังอยากจะอ้างอะไรต่อไปก็ อยากจะอ้างก็อ้างไปทั้งสองประเทศไม่ต้องรับรู้และตกลงต่อกัน
อืม อืมคือไม่ binding ว่างั้นอ่า
ใช่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตกลงกันได้ก็ได้ใช้ทรัพยากร
อืม
แต่ถ้าตกลงไม่ได้ก็คือหยุด เพราะว่า
อืม
MOU เป็นแค่การบอกว่าเราจะมาคุยเรื่องนี้ด้วยกัน
อืม
ยังไม่ได้เป็น MOA
คือคุยเรื่องผลประโยชน์ทางทะเล
ถ้าเป็นข้อตกลงมันจะเป็นเริ่มขยับระดับก็คือ MOA ก็คือ Memorandum of Agreement อันนั้นเป็นบันทึกข้อตกลง
อืม อืม
อันนี้บันทึกความเข้าใจคือแค่บอกกันว่าเอ้ยเดี๋ยวมานั่งคุยเรื่องนี้กันนะ
อืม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 
เป็นเอกสารที่สักต่ำมาก แต่เนื่องจากเป็นการทำระหว่างประเทศถ้าจะบอกเลิกก็ต้องบอกกล่าวกัน
แล้วมันก็เลยอ่อนไหวมาถึงเรื่องมติครม.ล่าสุดนะเรื่องให้สัญชาติไทย 480,000 คนเนี่ยนะก็คนจำนวนหนึ่งด้วยความระแวงอีกแหละทำอะไรก็ผิดหายใจก็ผิด
ครับ
ยังไม่ทันอ่านข่าว
ก็มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมอยู่ๆไปให้สัญชาติตั้ง 480,000 นะ
เอาไปให้ใคร
จริงๆเนี่ยผมพูดกับพี่โก้ตั้งแต่วันแรกๆก่อนที่ใครต่อใครจะมาชี้แจงเนี่ยดูให้ดีนะเรื่องนี้อย่าไปมองเพียงแค่ว่าแรงงานต่างด้าวเขาเข้ามาแล้วเขาได้มันคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องเลย
มันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนที่เกิดโตแล้วก็ตายบนแผ่นดินไทยพูดง่ายๆก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายบ้านผมมันมีเยอะทั้งลำพูนเชียงใหม่จังหวัดแพร่
ค่ะ
19 กลุ่มอ่ะ
น่าน มีหมด คนต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้มาจากเทือกเขาอันไตนะครับ
อืม
นะเขาเกิดที่นี่โตที่นี่อยู่ที่นี่บางคนรอจนตายก็กลายเป็นพลเมืองชั้นสองไม่เคยมีสิทธิ์อะไรได้เลย
ผมเอาตัวเลขให้ก็ 480,000 เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่อพยพมาอยู่ประเทศไทยก่อนปี
ครับ
2542 340,000 คน แล้วก็เป็นคนไทยที่เกิดในประเทศไทย นะฮะ 140,000 คนแต่ติดเงื่อนไขจากกฎหมายในอดีตก็ทำให้ไม่ได้สัญชาติสักที
ในอนาคตเนี่ย ทุกประเทศอ่ะจะแข่งกัน recruit คน
อืม
เข้ามามีสัญชาติของตัวเองเพื่อมาช่วยกันจ่ายภาษีเพราะว่าอัตราการเกิดมันต่ำคนไทยทุกวันนี้ก็ถูกดูดไปเยอะ
อืม อืม
อยู่แคนาดามั่งอยู่อะไรบ้าง
ไปเรียนหนังสือก็ไม่กลับมาแล้ว
แล้วก็ใช่แล้วเขาก็เปิดให้เอ้ยมาเป็นมาถือสัญชาติฉันเลยจะได้มาเป็นประชากรที่จ่ายภาษีให้ประเทศฉัน
อืม
แต่นโยบายของไทยที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มันยังไม่ขยับไปจากแบบ50 ปีที่แล้วเลย
ก็มีบ้างแต่เราก็จะเอาพวกที่มี skill พวกที่มีเงิน
คือมันน้อยมากๆ
อันนั้นเป็นแนวคิดเรา
ในระดับที่เรียกได้ว่าแบบปิดแทบจะมากที่สุดในโลก
อืมใช่
อืม